เออเดี๋ยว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 นะ
ไม่นะไม่ไม่ไม่
มันอยู่ข้างบนหลังคา
ไม่ไม่รถรถสตาร์ทไม่ติด มันรถสตาร์ทไม่ติด
เจ้าหมีตลกแล้ว มันละครไทยแล้วเนี่ย สตาร์ทไม่ติดเนี่ย งาติดสิติดสิทีวีอะไรเนี่ยฉันเพิ่งซื้อมาได้แค่สองวันทีวีดับซะแล้วเหรอเนี่ยเสียดายตังค์ชะมัดเลยอ่ะเออติดสิยังดูได้ดีๆอยู่เลยเนี่ย
อะไรเนี่ย ไอ้
เงอะ
เสียงดังอะไรกันเนี่ยฮะ
เจ้าหมีฉันซื้อทีวีมาเนี่ยสองวันก็พังแล้วเนี่ยมันดับไปแล้วอ่ะ
ฮะ
เออ
ทีวีที่พวกเราเพิ่งซื้อมามันพังแล้วเหรอนี่อะไรเนี่ยฮะนี่แกทำไมแกเลือกทีวีมาไม่ดีอย่างนี้เนี่ย
นี่ฉันก็เลือกดีๆแล้วนะก็เซลล์เขาแนะนำอันนี้มาแต่ว่าทีวีมันเป็นอย่างเงี้ยเออ
เฮ้ย ไอ้เดี๋ยวมันจะไปไว้ใจได้ยังไงก็ต้องตรวจเช็คก่อนดิเฮ้ยอะไรเนี่ยดูสิเนี่ยทีวีพังไปหมดเลยเนี่ยเฮ้ย
ก็เขาแนะนำอันรุ่นนี้มาแต่ว่าแบบ
นี่ไม่ได้อะเนี่ย
เมื่อกี้ยังดูได้ปกติอะนะเจ้าหมีแต่ว่าอยู่ๆก็ดับไปเลยอะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นน่ะเออ
ไม่ได้แล้วฉันว่านะเราต้องเอาทีวีไปเคลมมีประกันอยู่ไหมเนี่ย
อ่ามีอยู่อ่ะฉันเก็บไว้อยู่อ่ะงั้นแกไปเป็นเพื่อนฉันใช่ไหมะฮะ
เออได้เดี๋ยวฉันขับรถไปแล้วกันโอเคส่วนแกก็เดินไปแบกทีวีไปด้วยเออเจอกันหน้าปากซอยแล้วกันนะไปละ
อ้าว เอ้า ฮะซ่อมไม่ได้จริงๆเหรอครับเนี่ย
อ๋อขอประทานอภัยด้วยนะครับ มันซ่อมไม่ได้จริงๆครับ
เออแต่ผมซื้อมาแค่สองวันเองนะครับมันเสียเลยอะแล้วอีกอย่างอะมันก็อยู่ในประกันด้วยอะครับ
แต่ว่ามันเหมือนมันช็อตจากด้านในนะครับ มันเสียจากกรณีอื่นที่นอกเหนือจากประกันนะครับ
เงออะไรเนี่ยอืมเสียใจจัง
อืม ขออภัยด้วยนะครับ
อืมเจ้าหมี
อะอะไร
เออสรุปเขาอะซ่อมให้ไม่ได้อะเคลมให้ไม่ได้จริงๆอะ
ฮะก็ไม่ได้แล้วนี่เคลมไม่ได้เหรอแล้วเปลี่ยนเครื่องได้ไหมเราเพิ่งซื้อมาแค่สองวันเองนะ
เขาบอกว่าไม่ได้อะมันไม่ได้อยู่ในการแบบประกันไว้อะอืมฉันงงเลยอะ
ฮะ แล้วยังไงอะก็ซื้อมามันมีประกันนี่ไงน้อยเนี่ยแก แกเดี๋ยวแกต้องเจอนี่แน่นอนเดี๋ยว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 นี่ไอ้
และทุกคนก็คงแปลกใจใช่ไหมครับทำไมร้านเขาไม่รับเคลมประกัน เดี๋ยวเราจะไปดูชัดๆกันอีกทีไป <laughs> ก็ตามนั้นแหละครับท่านผู้ชม
น้อยแน่นี่แกทำไมทีวีมันเคลมไม่ได้ประกันก็มีอยู่ไม่ใช่ห รือไงฮะเพราะอะไรฮะ
เอ่อต้องขออภัยด้วยจริงๆครับพี่
อะไรนะ
มันเสียจากกรณีอื่นนะครับ
น้อยเนี่ยเดี๋ยวดูดูไว้จำไว้เลยได้ได้ได้ถ้าแกจะเล่นอย่างนี้ฉันก็จะเล่นเหมือนกัน
เล่นอะไรครับพี่
นี่เนี่ย
อะ อาจจะอะ
นี่เนี่ย
ละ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 
ไปแล้ว
เงอเจ้าหมีแกทำอะไรเนี่ยฮะเงอ
อ้าระเบิดจ้า
อืมเละเป็นโกโก้คัน ทีวีเสียเป็นเหตุสังเกตได้ครับคุณผู้ชม
นี่เจ้าหมีมันไม่เกินไปเหรอเนี่ยฮะแกระเบิดร้านไปเลยนะ
มันไม่เกินไปหรอกฉันบอกไว้ก่อนเลยพวกนั้นมันขายของไม่มีคุณภาพให้แกนะเออ
อ้าวแล้วอย่างนี้เราจะดูทีวีจากที่ไหนเนี่ยเราไม่มีทีวีแล้วเนี่ยต้องไปซื้อใหม่แล้วนะ
อะไรเราก็ไปซื้อร้านที่มันดีๆสิเฮ้ยพวกนั้นมันเป็นร้านพวกทุนนิยมอย่าไปสนใจมันอะไรมาใครมาปี๊บตรงนี้เนี่ยฮะ
รับแต่ไหมครับรับแต่ไหมครับรับแต่ไหมครับแต่เอาละสิบบาทครับอ๋ออ๋อ
ไม่เอาไม่รับ ไม่เอาไม่เอาไปขายที่อื่นได้ไหมอ่ะฉันไม่เอาฉันไม่มีตังค์แล้วเนี่ยเอาเงินไปซื้อของกินหมดแล้วไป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 
อ๋ออ๋ออ๋อได้ได้ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับบิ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 บโฮ
อ้าวจริงจริงจริงเลย
นี่แต่นั้นแกก็มีแล้วไม่ใช่เหรอฮะ
เออฉันเนี่ยก็รู้จักประหยัดเหมือนกันนะบอกไว้ก่อนเลย
ประหยัดตรงไหนเนี่ยสั่งเค้กมาราคาสามร้อยห้าสิบบาทเลย อะไรเนี่ย
เอ๊ะมันก็เป็นกิมมิคกิมมิคเล็กๆน้อยๆอะไร
อ๋อคุณครับ
อะไรฉันไม่ซื้อแล้วแกอย่ามาหลอกขายฉันนะฉันบอกไว้ก่อนเลย
นี่เจ้าหมี ไม่ใช่นี่มันตำรวจ
อะไรอ่ะว้าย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 คุณตำรวจมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เออผมได้รับแจ้งมาว่ามีร้านซ่อมทีวีแห่งหนึ่งโดนระเบิดครับเขาแจ้งมาว่าคุณเนี่ยไประเบิดร้านเขาครับ
ฮะ เฮ้ย
อะ
เฮ้ยผมไม่ได้ระเบิดนะอย่ามาใส่ความผมดิเนี่ยผมเป็นคนดีนะผมบอกไว้ก่อนเลยฮะผมนะเป็นคนดีมากเลยนะผมไม่รู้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 ไม่ชี้ฮะ
นี่เจ้าหมี
หลักฐานอยู่ในกล้องวงจรปิดหมดแล้วครับไปเสียค่าปรับด้วยนะครับไปแล้วถ้าไม่ตามมานะครับผมจะจับคุณเข้าคุกทั้งสองคนเลยเข้าใจไหมครับ
ไปแล้วไม่อยู่แล้
เดี๋ยวนี้เจ้าหมีรอฉันด้วยสิ
ว
เออคุณนี่ไม่ได้เรื่องจริงๆเลยทำบ้านเมืองเดือดร้อนไปหมดเนี่ย
อะไรเนี่ ย คือฉันไม่ได้เป็นคนระเบิดนะเจ้าหมีต่างหากเล่า
เออ
อ้อ
เอาเอานั่นแหละครับเจ้าหมีนั่นแหละเป็นคนระเบิดเพราะฉะนั้นนะผมจับเจ้าหมีไปแล้วคุณไปประกันตัวเพื่อนคุณด้วยเข้าใจไหมครับ
อะอะไรเนี่ยต้องเสียตังค์อีกแล้วเหรอแล้วไปตรงไหนล่ะครับคุณตำรวจ
อ๋อข้างหน้าเลยครับเนี่ยตรงหน้าเคาน์เตอร์เนี่ยไปเสียค่าปรับเลยครับไปไป
เงออะไรเนี่ยต้องเสียตังค์อีกแล้ว
อืม
เงอ
อ้า
เออเดี๋ยวเจ้าหมีแกไปทำอะไรในนั้นเนี่ยฮะ เออ
อะไรฮะฉันเป็นดาราไปเถอะเนี่ยมีแต่คนมาถ่ายรูปขอลายเซ็นฉันทั้งนั้นเลยเนี่ย
นี่นี่นี่เขาไม่ได้ถ่ายรูปแกเพราะว่าความดังนะเออ
ดูดูดู นี่ไงนี่ไง มีแดน มีแดนนี่ไงมีแดนมีแดนนี่
เฮ้ย นี่ใครสั่งให้แกเต้นเนี่ยฮะ
มีแดนมีแดน
อยู่เฉยๆดิเฮ้ยฉันจะถ่ายรูป
นี่แน่มีแดนนี่แดนถ่ายรูป
ส่งหลักฐาน
เออ
อ่ะเอามุม
เข้าใจไหม
เออ
ไหนมุม
อ่า
โทษครับคือผมประกันตัว
ไหนฮะได้หมดเลย
อ่ะ
เขาไว้เรียบร้อยแล้วครับคือขอตัวเจ้าหมีไปได้ไหมครับ
มีแดนมีแดน มีแดน นี่ไง
อ๋อได้ได้ได้ผมถ่ายรูปเสร็จแล้วเพิ่มประกันตัวด่วนเลยโอ้ยวุ่นวายทั้งโรงพักเนี่ยเฮ้ยไม่ได้เลย
ฮะ เดี๋ยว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  นี่
นี่แกไม่ได้ดังนะแกโดนจับอยู่เออ
นี่นี่มีแดนมีแดน ฮะฉันโดนจับเหรอแล้วที่นี่มันที่ไหนอะทำไมอยู่ตะเกียฉันเดินมาอยู่ดีๆก็ไม่รู้มีใครเอาถุงมาครอบหัวฉันเนี่ยฮะอยู่ดีๆฉันก็มาอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยนี่แล้วแกก็ดูห้องดิเนี่ยตรงเนี้ยมันมืดๆด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นี่มันสถานีตำรวจ
อะนี่มันสถานีตำรวจ เอ้าสถานีตำรวจมันก็ต้องมีกรงดิ
เขาไม่ได้มาขอลายเซ็นแกนะ
ฉันฉันเป็นผู้บริสุทธิ์ฉันต้องออกไปจากที่นี่นะเขาจะขอทนายขอขอขอ เค เอฟ ซี ด้วยขอแฮมเบอร์เกอร์ด้วยขอแมคโดนัลล์ด้วยขอ
แน่
ขอไอติม
พูดมาแต่ละเจ้าเขาไม่ได้จ่ายเลยนะฮะ
ช่วยด้วย
ฮะ
โอ้โอ้
โอ้แย่
ฮะฮะ
โอ้โอ้
แล้วแผ่นดินไหวโอ
ฮะนี่มันเกิดอะไรขึ้
โอ้ โอ้
้
นเนี่ยอ่า
โอ้ โอ้ยทำไมมันสั่นเนี่ยทำไมมันสั่นนะ
อ่านี่มันเกิดอะไรขึ้น อ่า นี่มันเกิดอะไรขึ้นแผ่นดินไหวอ่ะ
โรงพักเป็นอะไรเนี่ย
ช่วยด้วยอ่า
เจ้าหมี
โรงพักเป็นอะไรมา
โน
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตำรวจหายไปไหนหมดอ่ะอ่ะ
ข้างนอกเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ว้ายอะไรเนี่ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะ
เจ้าหมี เราต้องเพ่นแล้วนะนั่นน่ะ
อ่ะอ่ะ
ไม
อ่ะ
่
คุณตำรวจ
หน้าเหมือน Siren Head เลย
ถอยด้วยตำรวจโดนกินไม่
ไม่
อ่าคุณตำรวจโดนกินไปแล้ว
ไปแล้ววิ่งแล้วโอ้ยเจอรถพอดีเลย
อ่า ช่วยด้วย
โอ้ยทำไมมัน match กันมาก
นี่มันแมทกันมากเลยมันเหมือนหนังเรื่องนึงเลย
เร็ว ไม่มันมาแล้วว่ะ
ช่วยด้วยไม่ มันมาแล้วไม่
เฮ้ยอย่าเขมือบฉันนะเขมือบหมีไปเขมือบหมีไป
ช่วยด้วยมันมาแล้ว อ้า
no no no
ไอ้แกจะบ้าเดือไอ้แกลงไปโดนตำรวจไปยังไงไปไป
โอ้โอ้ ไม่ เจ้าหมีเพ่นเร็ว
ไปช่วยด้วยช่วยด้วยไป
เข้าเข้าเข้าตรงนี้ก่อน
เราจะไปที่ไหน
เออปิดปิดปิดประตูปิดประตูเฮ้ยเขายังชั่ว
เข้าตรงนี้เหรอเข้าตรงนี้เหรอ ปิดไฟด้วยปิดไฟด้วยปิดไฟด้วยเห็นไหมเห็นไหม
นี่แกจะปิดไฟทำไมอ่ะฉันมีไฟฉาย
ไหนเปิดไฟฉายมาให้ดูหน่อย
นี่ไงฉันเปิดไฟฉายอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ มันอยู่ข้างหน้าโรงแรมแล้วเนี่ยนี่เจ้าหมีมันเงียบแล้วอะลองออกไปดูสิ
ไหนมันเงียบเลยเหรอเราดูหน้าต่างก่อน
นี่
เอ๊ะ
ลองดูซิตรงนี้ปึ๊บ เฮ้ยมันหายไปแล้ว
ไหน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  เฮ้ยมันหายไปแล้วมันไม่มีแล้วมันหายไปแล้วป้าป้าเราต้องรีบหนีต้องรีบหนีออกไปจากตรงนี้
Oh my god.
รอฉันด้วย
แล้วเร็วเร็วขึ้นรถมาเร็วขึ้นรถเร็วอ่ะอ่ะ
เออเดี๋ยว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 นะ
ไม่นะไม่ไม่ไม่
มันอยู่ข้างบนหลังคา
ไม่ไม่ รถรถสตาร์ทไม่ติด มันรถสตาร์ทไม่ติด
เจ้าหมีตลกแล้ว มันละครไทยแล้วเนี่ย สตาร์ทไม่ติดเนี่ย โอ๊ยไปแล้วไม่
มันมาแล้วมันมาแล้วไม่
ดีสิดีเร็วดีเร็ว ดีเร็วอ่ะ
ไอ้ขวางข้างหน้าเนี่ยไม
เออ่
ไม่
เจ้าหมีแกลงไปคุยสิ
เดี๋ยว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  นี่ แกมาขวางทำไมฮะอะไรนะไอ้นี่เจ้าต่อตอร์ปิโด Siren Head มันบอกว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะมันตามหาคู่
ตามหาคู่รักเหรอ
Siren Head ตัวนี้มันสามารถแปลได้มันก็เลยบอกว่า Siren Head ตัวนั้นอ่ะมันตามหาคู่มันก็เลยมาหาเมืองนี้
นี่ ตามหาคู่แล้วทำไมไม่ไปเล่น Tinder ล่ะ
ก็น่าจะดีเขาอาจจะไม่ได้จ่ายก็ได้นะ
นี่เจ้าหมีฉันไม่ไว้ใจมันเลยอ่ะ
ไหนไหน
เอามันลงไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไหน ฮะ
เออ
เฮ้ยเราต้องไว้ใจกันดิมันสื่อสารกันได้ได้ไงเจ้าแม่ Siren Head มันมาแล้วนี่ยังไงอ่ะไหนในตัวนี้ใช่ไหมฮะใช่ไหม
เออ ไม่ มันจะกินเราอย่านะ
อ่ะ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 
เดี๋ยวลงเร็วนี่แกแน่ใจเหรอมันจะไม่กินพวกเราเนี่ยฮะ
ไอ้ นี่แกถ้ามันกินพวกเรานะป่านนี้เราก็ตายกันหมดแล้วแหละเนี่ยดูมันยืนนิ่งไงแสดงว่ามันอยากมีคู่เหมือนกันต่อไปนี้ต้องเรียกฉันว่าพี่พ่อหมีสื่อเข้าใจไหม
อะไรเนี่ย
<laughs> ได้เลย ในที่สุดก็ happy ending กัน
ใช่แล้วโหดีใจสุดๆไปเลยอ่ะน่าอิจฉามากๆเลยอ่ะเจ้าหมีเออนี่
ได้แล้ว
อย่างนี้เรามาฉลองกันดีมาฮะ
อะ ได้ได้ได้เรามาฉลองกันเลยดีกว่า
อ่าไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอน่ะรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เมื่อเธอนั้นหันอ่ะ
เดี๋ยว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 หยุดก่อนเดี๋ยวเต้นไม่หยุดเลยนี่
อะไร
นี่แก แกจะร้องเพลงรักติด Siren Head ทำไมเนี่ยไม่เข้าใจเลย